ประวัติ กระต่าย พรรณนิภา นักร้องลูกทุ่งอินดี้ดีกรีเพลงดัง 200 ล้านวิว นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอนกับกระต่าย พรรณนิภา นักร้องลูกทุ่งอินดี้ผู้มีน้ำเสียงและทักษะการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์หาตัวจับยาก ทุกเพลงของเธอที่ปล่อยออกมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ของแฟนคลับมียอดวิวถล่มทลายหลักร้อยล้านวิวจนสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับสาวน้อยคนนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียว สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ ประวัติ กระต่าย พรรณนิภา ชื่อจริง พรรณนิภา เขียวเพชร ชื่อเล่นกระต่าย เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2546 ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอผาขาว จังหวัดเลย ทางด้านการศึกษา ศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์จังหวัดเลย พื้นฐานทางบ้านมีอาชีพทำนา กระต่าย พรรณนิภากับเส้นทางดนตรีด้วยฐานะทางบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวย กระต่ายจึงคิดหาช่องทางในการสร้างรายได้มาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว โดยเริ่มต้นทำเพลงด้วยตัวเองลงช่อง YouTube ซึ่งเพลงแรกก็คือ อยากโดนอ้ายกอด ตามมาด้วยเพลงฝากชีวิตให้เธอดูแล น้องแพ้เขาหรืออ้ายลำเอียง ผู้สาวโสด เห่า สับสนหรือคนฮัก ซึ่งได้รับการดูแลจากครูสอนภาษาไทยไพบูลย์แสงเดือนจนกระทั่งเพลงเมาแล้วกะคือทอดได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและทำให้สาวกระต่ายเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากนั้นครูไพบูลย์ผู้ดูแลสาวกระต่ายก็ได้เปิดค่ายเพลงชื่อจวดจ้าดสตูดิโอ และเพลงแรกของกระต่ายภายใต้สังกัดใหม่ก็คือเพลงสันดานเก่าที่ปัจจุบันนั้นมียอดวิวกว่า 200 ล้านวิว ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเปลี่ยนชีวิตของสาวน้อยบ้านนาให้กลายมาประสบความสำเร็จโด่งดังเป็นพลุแตกคิวงานแน่นจนปลดหนี้ให้แม่สร้างบ้านและซื้อรถใหม่ให้กับครอบครัวได้ในขณะที่อายุเพียง 15 ปีเท่านั้น กระต่าย พรรณนิภายังมีผลงานร่วมกับนักร้องหมอลำชื่อดังอย่างจินตลาพูนลาภในเพลงพื้นที่ทับซ้อน และมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องอาทิเล่นเหินน้อย กลับมาเด้อโควิดก็ย่านคนอยู่บ้านก็อยากกอดตัวละครลับความทรงจำ No Caption และสองลังยังบ่ลืมเป็นต้น เรียกได้ว่าสาวกระต่ายนั้นเป็นนักร้องสาวสวยเสียงดีมีความสามารถทั้งเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และฝีไม้ลายมือในการ control เวทีที่เธอคนนี้นั้นทำได้เป็นอย่างดีอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องเรียกได้ว่ากระต่าย พรรณนิภาคนนี้แหละเป็นลูกทุ่งอินดี้ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้